ผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยออปชันคือแบบท็อปสุดเลยจุใจนะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเต็มที่แล้วนะครับผม โหแน่นๆเลย นี่เม็ดเดิมๆทั้งนั้นเลยครับผม สวยงามครับในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยผมบอกเลยว่าเขามีมาให้ทุกอย่างเลยนะ safety ได้ดีสุดนะครับผมเกิดว่าคันหน้ามีการชะลอตัวนะครับผมในขณะที่เราใช้ cruise control เนี่ยมันจะชะลอความเร็วตามคันหน้าให้เลยนะ โหเจ๋งมากๆนะครับผม สวัสดีครับกลับมาพบกับเซลล์ณัฐกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ Big Car กันเช่นเดิมนี่ plan มาเลยครับผม ตอนนี้นี่เรียกได้เลยว่าเราเป็นร้านที่มี Honda Civic ที่เยอะที่สุดในเส้นกาญจนาก็ว่าได้นะนี่คือเรียงรายไปด้วย Civic นะครับผมเรามีทุก gen เลยก็ว่าได้นะตั้งแต่ FD FB FC FK นะครับผมจริงๆมี FE นะแต่ว่า FE เราขายไปแล้ว ก็ในสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาพบกับเจ้า Honda Civic คันนี้นะครับผมสีแดงแรงฤทธิ์มาแล้วนี่ ตัวนี้นะครับผม Honda Civic นะครับ 1.5 Turbo RS นะครับผมตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับผมมาพร้อมกับสีแดงแรงฤทธิ์นะตัวนี้เป็นสีแดงใหม่ของทาง Honda นะสำหรับตัวรุ่น RS นะครับผม Turbo RS ตัวนี้เป็นสีแดง Ignite สีจะออกสีแดงเลือดนกหน่อยดุเข้มมากสวยงามมากๆคันนี้นะครับผมเลขไมล์น้อยราคาดีแต่ได้เต็มฟรีดาวนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาเรามาเริ่มกันดูรถตัวรถกันเลยดีกว่าครับผมนี่ รถสวยมากๆครับผม นี่เลยนะครับผมกระจังหน้าจะเป็น RS นะตัวนี้นี่ โอ้สวยงามมากๆนะครับผมไฟสวยนะครับ ไม่มีคราบเหลืองไม่มีร่องรอยหรือว่าไม่มีรอยขนแมวนะครับผมอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าสภาพโดยรวมของตัวรถทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับผมชุดแต่งนะครับ RS รอบคันนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะ นี่นะครับล้อแม็กนะครับตัวนี้จะมาเป็นล้อแม็กอลอยนะมันจะเป็นสีดำกับตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบว่า เทาดำเข้มๆหน่อยนะตัดสีกันนะสวยงามมากๆนะครับผมตัวนี้นะครับจะมากับซีรีส์ขนาดยางที่215นะครับ50ขอบ17นะครับผม สวยงามสวยงามล้อแม็กไม่มีร่องไม่มีรอยนะโอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปี10เนาะจะเป็น change ขึ้นมาอีกนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะมีเป็น Honda Lane Watch มาให้แล้วนะครับผมจะเป็นกล้องตรงนี้นะ มุมอับสายตา ผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยออปชันคือแบบท็อปสุดเลยจุใจนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเต็มที่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยผมบอกเลยว่าเขามีมาให้ทุกอย่างเลยนะ safety ได้ดีสุดนะครับผมโอเคมาทีนี้เรามาที่ส่วนของด้านหลังนะครับนี่ตัวนี้จะมีสปอยเลอร์มาพร้อมนะครับผมนี่ โลโก้ RS ครับ ไฟเป็นตัว C ดีไซน์สวยงามสปอร์ตนะเหมือนกันเช่นเคยสวยนะครับไม่มีหมองไม่มีคล้ำนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวรถก็จะมีกล้องถอยเดิมจากโรงงานมานะครับพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันก่อนนะครับ กว้างขวางครับผมใหม่มาก สภาพกริบเลย นี่ตัวนี้ยังมีเป็นชุดยางอะไหล่อยู่นะโอ้สวยมากครับนี่ ท้ายเดิมครับนี่ ให้ตากล้องแพลนดูตรงตัวยาแนวนะครับนี่ นี่คือเดิมจากโรงงานเลยนะไม่มีอุบัติเหตุครับ โอเคมาเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไล่ดูของตัว นี่ ฝาท้ายกันก่อนนะไหลมาดูมาเรื่อยๆนะครับผม เช่นเคยครับผมบิ๊กคาร์เรา รับประกันนะครับผมตัวถังไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับผมถ้าซื้อไปแล้วนะครับตรวจพบเจอว่ารถมีชนหนักนะครับทางร้านรับซื้อคืน 100% นะครับไม่ต้องห่วงนะ โอเคมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวโครงสร้างหลักกันบ้างดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู ชึบจะขออนุญาตดึงขอบยางประตูแต่ละจุด โหแน่นๆเลย นี่เม็ดเดิมๆทั้งนั้นเลยครับผมสวยงามครับ ซื้อรถกับทางร้านนะครับผมมั่นใจได้นะครับในเรื่องของ ตัวถังโครงสร้างหลักๆนะครับผมเรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับผมว่าไม่มีชนหนักแน่นอน โอ้โหเรียงรายด้วยความสวยงามครับผม ถ้าคุณลูกค้านะครับถ้าสมมุติอยู่ในเขตพื้นที่ของบริเวณกรุงเทพพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเข้ามาชมรถด้วยตัวเองนะสามารถที่จะพาช่างมาตรวจสอบรถได้เลยนะครับผมเพื่อความมั่นใจนะจะได้ดูแบบรถที่เดียวจบไปเลยนะครับผม เราไม่ห่วงเพราะว่าเรายืนยันในเรื่องของคุณภาพ ให้ตัวรถให้เลยนะครับ เรื่องโครงสร้างนี้มั่นใจได้เลยนะ จุดสุดท้ายของประตู นี่ครับ สวย สี่บานสมบูรณ์ครับ 100% นะฮะ ไม่มีพลิกคว่ำ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมว่าจะสวยกันขนาดไหน โอเคทีนี้มาดูกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สวยงามครับผม Earth Dream มา นี่ครับสติกเกอร์อยู่ครบครับเดี๋ยวเราไล่กันข้างบนก่อนเนาะสติกเกอร์อยู่ครบนะครับผม ฝากระโปรงเดิมนะไม่มีเปลี่ยนนะไม่มีชนนะครับ โอเคมาไล่กันมาดูที่ในส่วนของตัวถังของตัวรถเนาะ นี่ครับเดิมโรงงานเลยครับผม สวยงาม เรามาดูที่ฝั่งด้านขวาครับ นี่ไล่ดูน็อตดูตรงนี้ได้เลย นี่แนวเดิมนะครับ เดิมโรงงานหมดเลยครับผมสวยงามฮะ รถปี 20 รถเป็นปีใหม่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับผมถ้าเป็นปีประมาณปี 20 เนี่ยตลาดรถมือ 2 เราถือว่าเป็นรถที่ปีใหม่นะพวกนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงครับรถมันก็ยังมีความจริงมี warranty ของศูนย์ติดอยู่ถ้าเป็นของ Honda ได้เป็น 3 ปีนะก็ตัวนี้ปี 20 นะครับ 21 22 23 นะก็เข้าก็ยังมี warranty ของตัวรถติดอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่ต้องห่วงตัวรถเนี่ยทางร้านมี warranty ในส่วนของตัวเครื่องยนต์กระปุกเกียร์แล้วก็กล่อง ECU ติดเพิ่มให้อีก 1 ปีนะครับผมรับประกันหลังการขายในตรงนี้ด้วยอันนี้เราซื้อเพิ่มติดให้กับตัวรถเลยเพื่อเพิ่มความมั่นใจความสบายใจให้กับลูกค้านะครับผมไม่ต้องกลัวว่ารถจะมีปัญหานะใช้งานได้เลยยาวๆนะครับผมโอเคนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นตัวนี้เป็นขนาด 1,500 ซีซีนะครับผมแต่ว่าเป็นเทอร์โบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงขับขี่สนุกเร้าใจแน่นอนนะครับผมแต่ว่าแฝงมาด้วยความประหยัด สวยงามสวยงามโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปดู detail ในส่วนของตัวรถด้านในกันดีกว่านะครับผมว่าสภาพข้างในเป็นยังไงบ้างสมบูรณ์ไหมมีตรงไหนมีตำหนิบ้างหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวตามมาดูกันครับโอเคครับผมทีนี้เรามาชม detail ด้านในกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเจ้าตัวนี้สภาพเป็นไงบ้างก็เอาง่ายๆผมบอกเลยว่านี่คืออย่างที่บอกชนป้ายแดงเลย <laughs> คือรถใหม่มากๆครับผมสวยมากๆนะครับเริ่มกันที่ตัวพวงมาลัยเลยนะครับ พวงมาลัยสวยครับ ไม่มีรอยเลยฮะ คือเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากครับ นี่เหมือนของใหม่เลยนะ ตัวหนังสือนะครับผมต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมไม่มีจาง นี่สวยงามครับ แดชบอร์ดก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมไม่มีรอยไม่มีคราบกาวนะ สวยงามแล้วก็ทีนี้แผงประตูข้างครับสวยงามครับเช่นกันครับ ไม่มีรอยครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย ตัวหนังสือต่างๆไม่มีจางครับพร้อมสมบูรณ์พร้อมโอเคนี้ก็มาในส่วนของตัวจอนะครับผม ไม่มีร่องไม่มีรอยสมบูรณ์หมดเลย นี่ตรงหัวเกียร์ยังติดสติกเกอร์อยู่เลย <laughs> โอเค ช่องใส่ของครับ กว้างใหญ่มาก ตัวนี้เขาจะมาเป็นเบาะหนังนะตัวนี้จะมาเป็นเบาะหนังนะครับผมดีไซน์สปอร์ตมากสวยงามนะครับผม เบาะจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางเลย โอเคหลังคาครับ ไม่มี คราบนะไม่มีร่องรอยยันนะครับผมเป็นเดิมๆเลยนะ โอเคสวยงามครับ โดยรวมกิฟเลย ผม ยังไม่เห็นจุดที่มันจะเป็นตำหนิที่จะบอกคุณผู้ชมได้นะผมใช้คำนี้สวยครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมเลยนะครับผมก็พูดตรงว่า ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับผมหรือถ้ายังไม่จุใจนะ add ไลน์ผมมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของตัวออปชันของตัวรถบ้างว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างที่บอกนะตัวนี้มันจะเป็นตัว 1.5 Turbo RS นะครับเป็นตัวท็อปนะ เป็นปี 20 เนี่ยมันจะ change และเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมันจะอัดแน่นมากยิ่งขึ้น โอเคเรามาเริ่มกันที่ตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction อยู่แล้วเนาะก็ ปรับ media นะครับผม นี่ RS ตรงนี้ครับผมจะมี Paddle Shift นะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้สำคัญนะครับผม Honda Sensing มาแล้วนะตัวรถนะครับจะเป็น Adaptive Cruise Control แล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น Cruise Control แบบแปรผันแล้วนั่นก็คือถ้าสมมุติเราขับขี่อยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าคันหน้ามีการชะลอตัวนะครับผมในขณะที่เราใช้ Cruise Control เนี่ยมันจะชะลอความเร็วตามคันหน้าให้เลยนะ โหเจ๋งมากๆนะครับผมแล้วก็มีการแจ้งเตือนมีวัตถุด้านหน้าการชนวัตถุด้านหน้าจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัว Keep Lane ด้วย ถ้าสมมติเวลาที่เราขับขี่เนี่ย มีตามรอยเส้นประเนาะเวลาเราขับขี่อยู่แล้วเราแบบจะออกนอกเลนอาจจะเกิดจากการที่เราแบบว่าเหม่อหรือว่าแบบเรารู้สึกแบบว่าจะผล็อยหลับอันนี้ยกตัวอย่างนะ ตัวพวงมาลัยมันจะมีการสั่นแจ้งเตือนเราเลยบอกเราเลยว่าแบบมันก็มีการดึงนิดหน่อยเนาะพวงมาลัยสั่นแจ้งเตือนนิดหน่อยว่าแบบเฮ้ยคุณกำลังรถกำลังคุณเป๋ด้านข้างนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเจ๋งมากๆผมบอกเลยว่าความปลอดภัยของตัวรถมาเต็มนะครับผมก็จะมีเล็กๆน้อยๆเนาะทั้งเรื่องการช่วยการทรงตัวนะครับพวก VSA อะไรพวกนี้นะก็จะมีมาให้ทั้งหมดมาครบเลยนะครับผม โอเค ทีนี้นะครับตัวจอในส่วนของตัวที่เป็นตัว RS แล้วเนี่ยตัวนี้เขาจะมีลักษณะของ Navi มาแล้วถ้าเป็นตัวพวกEL ที่เป็นตัวท็อปทั่วไปเนี่ยมันจะยังไม่เป็นจอเนเนาะแต่ว่ามันก็คือจะเชื่อมต่อWi-Fi Hotspot พวกนี้ได้เลยเพื่อเราจะสามารถโหลดแอปอะไรต่างๆมาได้แต่ตัวนี้จะมี Navi มาให้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วก็เช่นกันเราสามารถที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi Hotspot เพื่อโหลดติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรต่างๆพวกนี้มาได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องถอยนะครับผม ก็จะเป็นการเลี้ยวปรับองศานะของตัวกล้องก็คือจะเลี้ยวตามที่เราหมุนพวงมาลัยเลย โอเคแอร์เป็นออโต้นะครับผมทีนี้ก็ในส่วนของตัวเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะมี D ตัวนี้มี S Mode เข้ามาก็คือจะเป็นสอดคล้องกัน กับที่เป็นเข้าโหมดสปอร์ตแล้วก็การใช้พวก Paddle Shift พวกนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เบรกก็จะเป็นเบรกโฮแล้วนะครับก็เป็นออโต้นะพวกนี้ใช้งานได้เลยนะครับผมเบรกให้นะ สวยงามรถสวยงามนะครับผมแล้วก็กุญแจเนาะ keyless นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ4ปุ่มนะล็อกรถกดล็อกรถนะครับผมแล้วก็จะมีกดค้างเพื่อเปิดฝาท้ายแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีปุ่มตัวนี้นะครับปุ่มโฮนะครับตัวนี้ใช้ในการไล่อากาศสมมติว่าเราพักดื่มกาแฟแดดร้อนๆนะเรากดค้างไว้นะครับผมตัวรถจะทำการไล่อากาศระบบอากาศเพื่อทำให้รถเย็นขึ้นก่อนที่เราจะขึ้นมานั่งนะสะดวกสบายมากๆสวยงามครับผมออปชั่นดีนะครับผมอ๋อเกือบลืมไปตัวนี้เลขไมล์เพียง 36,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ก็ปีนี้ปี 23 เนาะรถปี 20 ก็วิ่งเฉลี่ยตกปีละ10,000 โลน้อยครับกำลังเหมาะสมกำลังดีเลย ร้านรับประกันเลขไมล์แท้นะครับผมไม่มีกลับไม่มีกอไมล์นะคุณลูกค้ามั่นใจได้นะครับผมหายห่วง โอเคทีนี้เดี๋ยว ไปลองนั่งเบาะด้านหลังกันก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปทดลองขับกันนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้อัตราการขี่ของเขาอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างขับขี่สนุกขนาดไหนโอเคไปดูข้างหลังกันครับ โอเคครับมา โอ้ เบาะกว้างนะ เบาะมันนุ่มนั่งสบายนะครับ สรีระอยู่ในตำแหน่งที่กำลังดีเลยอ่ะผม รู้สึกว่านั่งสบายขึ้นอ่ะ มีที่วางแก้วน้ำนะครับผมมามีที่พักแขนมาด้วยนะ โอเคครับผมสภาพของด้านหลังเหมือนด้านหน้าเลยสวยนะครับ หลังคาไม่มีรอยนะเบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีรอยขีดข่วนนะครับผม เบาะต่างๆเบาะหนังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยแผงประตูด้านข้างไม่มีร่องไม่มีรอยนะครับ พร้อมครับสมบูรณ์พร้อมเลยนะ ตอนนี้นะครับผมเรามีโปรโมชั่นมาใหม่นะตั้งแต่ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาหลังปีใหม่มาเนี่ยตอนนี้คือเราอัดฉีด สำหรับลูกค้าที่มีงบดาวนะครับผมสำหรับคนที่มองงบประมาณสูงในการที่จะดาวไว้อยู่แล้วนะอาจจะมองป้ายแดงไว้ว่าจะดาวสูงถ้าสมมุติว่าคุณมาซื้อรถกับเรานะตอนนี้นะครับผมคุณดาวขั้นต่ำ 20% นะครับผมของราคาตัวรถนะคุณรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย 1.99% ครับ ตัวนี้นะครับถูกลงไปอีกตัวนี้ก็คือชนเกือบเท่าป้ายแดงเลยนะครับผมเป็นดอกเบี้ยพิเศษที่เข้ามาใหม่ในช่วงนี้ ใครสนใจนะครับอยากจะรู้ข้อมูลตรงนี้ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับผมเราไม่หวงเราให้ข้อมูลเต็มที่นะครับเพื่อการตัดสินใจโอเคก็พร้อมครับสมบูรณ์นะรถพร้อมขายเลยนะครับผมล้างนิดหน่อยแค่นั้นสามารถขับกลับบ้านได้เลยผมบอกเลยโอเคเดี๋ยวเราไปทดลองขับตัวรถกันดีกว่านะครับผมว่ามาดูว่าช่วงล่างการขับขี่ของตัวรถเป็นยังไงสมบูรณ์ไหมมีอาการผิดปกติหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับผม ก็ สมกับเป็นเทอร์โบเลยนะ คือแต่นิดเดียวนี่คือ รถพุ่งเลยนะ คือปกติเราก็ขาย 1,800 อยู่แล้วเนาะซีวิตแต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันให้อารมณ์ที่ กลางไปอีกนิดนึงนะรู้สึกเลยว่าแบบรถมี ความพุ่ง โอเค
เหยียบเลย
โอ้ย สนุกบอกเลยว่าขับสนุก
โคตรแรง
โอ้ โห ก็ต้องบอกเลยว่ายุคนี้เป็นยุคของเทอร์โบจริงๆนะ
กรุณารัดเข็มขัดเบาะนั่งผู้โดยสาร
แจ้งเตือนเป็นภาษาไทยนะครับผม ไม่คาด seat belt โอเค พวงมาลัยนิ่งครับ เบรกเป็นไงเอียด เบรกนุ่มไม่มีเสียง ข้างล่าง สมบูรณ์ครับ ก็ เดิมๆเลยนะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยครับผมพร้อมขายเลยก็ จริงๆนี่แทบไม่ต้องเช็คอะไรเลยนะแต่เราก็ยังต้องเช็คครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับก่อนส่งมอบเราจะมีช่างประจำทีมร้านของเราอยู่แล้วนะครับผมเราจะมีการตรวจเช็คช่วงล่างของเหลวให้ใหม่ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะสบายใจได้โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดราคาตารางยอดผ่อนของเจ้าคันนี้กันดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับผมหลังจากที่เราได้ไปทดลองขับกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าขับขี่สนุกมากๆแล้วก็ ตัวรถใหม่มากคือแบบสวยมากๆเลยนะครับผมนี่คือแบบชนป้ายแดงได้เลยนะเลขไมล์ก็น้อยนะครับผมโอเคทีนี้ผมจะมาสรุปกันในส่วนของตัวรายละเอียดราคาตัวรถกันเนาะตัวนี้นะครับตัวนี้นะป้ายแดงนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยราคาโชว์รูมป้ายแดงเนี่ยเปิดอยู่ที่ประมาณ 1,219,000 น่าจะประมาณนี้นะที่เป็นตัวท็อป RS Turbo นะครับผม วันนี้นะครับเซลล์ณัฐนะครับเปิดราคาเพียง 938,000 บาทเท่านั้นครับโอ้ 938,000 เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เลขไมล์เป็นแค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผมบอกเลยคุ้มยังไงก็คุ้มนะครับผมแล้วก็คันนี้ครับเช่นเคยครับผมรถคันนี้คันนะครับจัดได้เต็มฟรีดาวนะครับผมไม่ต้องใช้เงินออกรถนะต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่เลยนะครับผม หรือใครที่สนใจที่เข้ามาชมทดลองขับ รถตัวจริงนะครับผมสามารถโทรหาเซลล์ณัฐมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร ID Line ไว้ให้นะครับผมอยากทราบตารางการผ่อนรายละเอียดต่างๆทักเข้ามาได้เลยครับไม่ต้องเขินอายเดี๋ยวผมพร้อมให้ข้อมูลนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับผมยอดผ่อนสูงสุด 84 งวดนะครับผมจะตกผ่อนอยู่เพียงที่ประมาณ 16,400 กว่าบาท 16,400 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีเงินเดือนตั้งแต่ 32,000 บาทขึ้นไป สามารถซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำนะครับผมไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ ส่วนสำหรับลูกค้าที่เงินเดือนอาจจะไม่ถึงอาจจะแบบขาดอีกนิดหน่อยนะครับ สามารถที่จะกู้ร่วมได้เลย แล้วก็ทำออกรถ0 บาทเช่นเดียวกัน ใครต้องการทราบรายละเอียด detail ในการยื่นจัดไฟแนนซ์นะครับผมติดต่อเข้ามาหาเซลล์ณัฐได้เลยนะครับผมพร้อมให้ข้อมูลนะแล้วก็ขอฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมใครสงสัยตรงไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสอบถามเส้นทางต่างๆรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามมากๆนะครับผมเราคัดรถดีๆกันมาอีกเช่นเคยนะครับผมก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมารีวิวรถอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็วันนี้ขอปิดคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับ